นี่เปิดชั้นบนแล้ว
ไว้
เนี่ย มาทุกคนรอบนี้ต้องทำได้ คือผีไม่ได้เกิดข้างบนใช่ไหมแปลว่าเท่าที่ดู
ใช่ ไปลุย
เฮ้ยพยาบาลไม่มีว่ะรอบนี้
เอ้าสวยแล้ว
เฮ้ยของเปลี่ยนที่ว่ะ
โอ้เอ้ยว้าว โอ้โหสวยเลย จริงๆ
อะไรกันครับเนี่ย
พี่ขอโทษ
ไม่ยกโทษให้ในกุญแจห้อง nurse
พี่รีได้ป้ารอบนึง
เอาวันรีไปปะ
รีกัน
รี
หนูโดนท่ออ่ะ
โธ่ปอ
เอาไปเอาไป
นี่ไหนว่าเอาจริงวะ ตายจริงๆ ลุย let's go lunch lady มา
เอาจริงพี่ มา
ลำนี้ต้องได้สิวะ
ใช่ ไปพี่ลุย
เอ้าพี่เลือกด่านผิดลืมกดเลือกด่านว่ะแล้วด่านนี้คือด่านที่ยากที่สุดอ่ะทุกคนด่านนี้มันใหญ่สุด
ถามจริงพี่ถามจริง
<laughs> เฮ้ยด่านนี้ยากมากด่านมันใหญ่มากมี3ชั้นชั้นบนกับชั้นใต้ดินรีบหาของกันเลยครับยาก ระวังท่อด้วยนะ
มันล็อกอะ
เราไปทางนู้นใช่ท่อเหลืองๆนะระวังนะด่านนี้คือของหายากสุด
มันกว้างเนาะดูดิ
ปิดไฟทุกคนปิดไฟ
มันมาเหรอพี่
ใช่ มันไปแล้วไปแล้ว
ไม่เห็นหนู ไอ้ไม่เห็นหนู
ถึงปะเนี่ย
พี่เอ้า อะไรนี่
น้ำหนึ่งเก็บพยาบาลนี่ก่อน
เก็บไงอ่ะ
กด E
กดแล้วอ่ะ
โอ้โห
กดให้โดนน้ำหนึ่งเชียร์จิ้มไม่โดนถอยหลังหน่อย
เก่ง
เล็งให้โดน
อ๋อ
โอเคมันไปทางซ้ายว่ะ
ทางรู้เลยอะ
เราขึ้นชั้นสองได้ปะ
ได้แต่ต้องหากุญแจก่อน มันอยู่โอปออยู่ใช่ไหม
พี่ไปหาไปละ
หายไปแล้วเหรอ
ใช่พี่เสียงมันเงียบไปแล้วอะหนูออกจากห้องไม่ได้
สวยละน้ำหนึ่งให้กันหาสมุดกับกุญแจก่อน อยากจะไปช่วยโอปอเราอยู่คนละฝั่งไว้ช่วยกันดูว่าผีอยู่ฝั่งไหน
ใช่พี่
เราจะได้ไม่ต้องไปฝั่งเดียวกันเฮ้ยพยาบาลอันหนึ่งน้ำหนึ่งชุบโอปอที
ทำยังไงอ่ะ
กดคลิกขวามองไปที่ตัวโอปอแล้วคลิกขวา
อ๋อ
ถ้าเราชนะได้เราจะเป็นคนที่แบบเก่งมากนะเพราะนี่มันโหมด hard แบบด่านยาก
ชั้นสองนี่เปิดยังอ่ะ
ยังไม่เจอกุญแจเลย โอเคเจออีกเล่มแล้ว มีกุญแจไหม ไม่มี แต่นี้มันใหญ่ก็มีข้อดีอย่างนะมันก็จะหาเรายาก <laughs> เฮ้ยเจอกระเป๋าใหญ่ละห้องใหญ่ อยู่ไหนกัน
อยู่ในห้องน้ำพี่แอบอยู่ โอ้โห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 อย่านะ
โอเค
มาอยู่หน้าห้องหนู
สวยละพี่ไม่รู้ไปไหนดีวะ
อืม สวยพี่
โอ้โหมาเจอพี่
โคตรเตี้ยก่อนเลยอะ ใช่
ใครเจอกุญแจยัง
ยัง
มันไม่เจอเลยอ่ะ
เจอกุญแจแค่2อันเองเปิดได้แค่ตรงกลางอะ
อุ้ยจะผ่านแล้ว
ต้องคอยฟังเสียงหนึ่งถ้ามีเสียงหัวใจค่อยหนี
มันอยู่ทางเดินนะพี่
ทางเดินเหรอ
ใช่ใช่ตรงประตูกลางเลยอะ
โอเค โอปออยู่ไหนอะ
อยู่ห้องน้ำพี่
ด่านนี้ไม่ได้ยากนี่หว่าไม่ใช่3ชั้นหรือเปล่าวะหรือจำผิดเฮ้ยด่านนี้ละ3ชั้นแต่ว่าของมันหายากพี่หลงทางว่ะ โอเคเจอกุญแจห้องชั้นบนเฮ้ยนี่ใครอะ
สวย หนูเองพี่หนูเอง
โอเค นี่เปิดชั้นบนแล้ว
สวย พี่แม่งเอ้ยพี่
แยกไปคนละทางเหมือนมันจะอยู่ชั้นบนนะ
หนูเจอของแล้ว
ดูทุกโต๊ะเลยนะมึงเจอละ แอบหาที่แอบ กุญแจ principal หาเรื่องเราต้องออกแล้วในนี้ของหมดแล้ว
พี่ กำลังยืนมองหน้าหนูอยู่พี่
ตายปะน้ำหนึ่งวิ่ง
มันไม่ฆ่าหนูว่าเป็นไรอะอ้ายสวยแล้วโถ่เอ้ย
หนึ่งมานี้
เอ้ยพี่หนีมาเลยพี่
น้ำหนึ่งทางนี้น้ำหนึ่งตามมา
หนูมีกล่องพยาบาลพี่
โอเค พี่ว่าของทั้งหมดอยู่ชั้น2ละ เพราะชั้นหนึ่งพี่ว่าพี่ดูหมดแล้วนะตอนนี้เหลือแค่2ใบเท่านั้นทุกคน มันอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างหาของในชั้นบนอ่ะ
โอเคโอเค
อีกแค่ใบเดียวอีกแค่ใบเดียว อีกแค่ใบเดียว
ชั้นสองอะพี่มีอีกแน่นอนหนูว่า
โอ้โหโคตรกว้าง
กว้างมากกว้างมากพี่
กว้างและมืด สุดยอด
พี่เนี่ยห้องนี้มันล็อกเว้ย
ไหนเฮ้ยพี่มีประตูให้พี่มีกุญแจไหนนะ
พักพี่ พี่มานี่พี่มานี่พี่มานี่ พี่มันเจอหนูแน่เลย
ไหนอะทางไหนอะ
ทางขึ้นไปทางขึ้นทางขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวามา
ขึ้นแล้วเลี้ยวขวา
พี่อยู่ไหนอะ
พี่เดินวนอยู่ข้างบนอะ
พี่กลับมาทางนี้ก่อนทางที่เราเดินเดินขึ้นมาข้างบนอะ ห้องข้างหน้าซ้ายมือพี่ เออพี่เข้ามาพี่ สวยสวย
ไม่มีอะไรเลย
มีปะ
เฮ้ยมีพยาบาลอันหนึ่ง
นี่ หนู
เฮ้ยเจอแล้ว
สวย
ไปทางออกไปทางออกแล้วทุกคนไปทางออก
เต็ม
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะมันจำทางออกไม่ได้เดินเดินเดินตรงตามทางอ่ะตามทางชั้นหนึ่ง
ข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง
ตรงตามทางชั้นหนึ่ง
พี่อยู่ไหนอะ
นี่พี่อยู่นี่ พี่กำลังดูหัวมุมอยู่ มันเป็นออกมายังไม่ต้องเข้าห้องเดินมาตามทาง อีกส่วนหนึ่งนั้นเลยแล้วซ้ายแล้วก็ตรงมา นี่ทางออกอยู่นี่แต่ต้องไปช่วยน้ำหนึ่งก่อน
โอเคพี่
อย่าไปรอรับหนึ่งทางนู้น
ไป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 
ไหนอ่ะ
ตรงมาตรงมาตรงมาได้แหละตรงมาได้ตรงมา
เร็วพี่รออยู่
เร็ว
เราจะรอดแล้วรอดแล้วเร็ว
เฮ้ยชนะว่ะ
วู้ฮู
โอ้ยมัน้ โหมด easy หรือเปล่าครับทุกคน
นั่นน่ะส
งงอะครับนี่มัน
ิ
เฮ้ยเราเล่นไปแค่18 นาทีอะครับ
สุดยอด
เฮ้ย
บอกแล้วว่าของจริงรอบนะพี่
เฮ้ยหรือว่าจริงๆเราไม่ได้เหมาะกับเล่นโหมด normal
เอา
เราเหมาะกับเล่นโหมด hard วะ
เราต้องเรียนรู้ก่อนไงพี่แล้วค่อยเอาจริง
อย่างนี้นี่เอง ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับคนก็ ทีมเราเป็นพวกทีมแบบ
ก็ไม่เท่าไหร่อะพี่
เขาเรียกว่าอะไร แบบเก่งกับผีอะพวกเราเป็นพวกเก่งกับผีอะเอาจริงๆเห็นปะเกมผีทุกอันเราชนะตลอดนะครับมีเกมไหนเราแพ้บ้างมีไหม
ไม่มี
อันนี้จุมม่าสลบไปเรียบร้อยนะฮะ
หนังสือยังไม่ทำอะไรเลย เดินเดินหลบหลบหาหนังสือได้แค่อันเดียว
กลัวไหมวันเกมนี้ถือว่าแกกลัวไหม
ก็กลัวอยู่นะ
หนูกลัวหนูกลัว
มันไล่ตามอ่ะ
มัน jump scare เยอะอยู่แล้วมันแรงมากเลย
ใช่มันตื่นเต้นอะ มันแบบมันวิ่งไล่เราได้อะพี่
โอเคทุกคนเป็นไงบ้างครับกับโหมดนี้ถ้าเกิดใครชอบนะฮะคอมเมนต์เยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำโหมด
ยากเลย
insane กันต่อเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูรอเลยพี่
ถ้าเกิดคนดูชอบเยอะนะเดี๋ยวเราจะทำโหมด insane แบบบอกเลยว่ายากสุดของเกมอะครับซึ่งเกมนี้คนผ่านจริงๆอะน้อยนะเราเป็นน่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆในประเทศไทยเลยอะโอ้โห
ใช่ โอ้โหยอดเลยพี่
ใช่เปล่าวะ
พี่ไม่น่าใช่แล้วพี่
โอเคทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Oppa Esport นะครับแล้วก็ช่องโอปอโคนี่กับอาจุมานามี่ด้วย
เย้
ฝากเพื่อนผมด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าๆบ๊ายบายอสปกันกุจู
ครับจัดการ อุ้ย
ออร่าของฉันมันแรง ออร่าของฉันมันแพง